เบญจศีล เป็นนิจศีลของมนุษย์ทั้งหลายในโลก ไม่ยกเว้นบุคคลใดบุคคลหนึ่ง ไม่ว่าจะเป็นเด็ก ผู้ใหญ่ หญิงชาย หรือเชื้อชาติใดก็ตาม เป็นฆราวาสก็ต้องรักษาศีลห้านั้นให้บริสุทธิ์บริบูรณ์ แม้บุคคลนั้นจะได้สมาทานศีลห้า หรือไม่ได้สมาทานศีลห้าก็ตาม ทุกคนต้องรักษาศีลห้าของตนให้บริสุทธิ์บริบูรณ์ การรักษาศีลห้านั้นเป็นหน้าที่ของมนุษย์ทุกคน เพราะว่าศีลห้าเป็นนิจศีลของมนุษย์ทั้งหลายในโลกนี้ ถ้าบุคคลใดมีมหากุศลจิต มีความละอายต่อบาป มีความเกรงกลัวต่อบาป เชื่อกรรมและผลของกรรม เคารพตนเอง รักษาศีลห้าของตนให้บริสุทธิ์บริบูรณ์ดีแล้ว บุคคลนั้นชื่อว่าได้สร้างมหากุศลกรรมในการรักษาศีล เมื่อมหากุศลกรรมนั้นมีโอกาสให้ผล ย่อมให้ผลเป็นความสุขในปัจจุบันชาติและอนาคต ถ้าบุคคลใดมีอกุศลจิตเศร้าหมอง ไม่มีความละอายต่อบาป ไม่มีความเกรงกลัวต่อบาป ไม่เชื่อกรรมและผลของกรรม ไม่เคารพตนเอง ละเมิดศีลข้อใดข้อหนึ่งในศีลห้าของตน บุคคลนั้นชื่อว่าได้สร้างอกุศลกรรมในการละเมิดศีล เมื่ออกุศลกรรมนั้นมีโอกาสให้ผล ย่อมให้ผลเป็นความทุกข์ในปัจจุบันชาติและอนาคตชาติทั้งหลาย อนึ่ง เบญจศีล เป็นนิจศีล เป็นศีลธรรมดามาแต่โบราณกาล มีมานานแล้ว ไม่ใช่เป็นศีลที่พระพุทธเจ้าบัญญัติไว้ ดังปรากฏในบุญญาภิสันทสูตรนี้ ผู้ขอถึงพระรัตนตรัยและสมาทานศีลห้า เป็นห้วงบุญห้วงกุศลแปดประการ เฉพาะศีลห้าเรียกว่ามหาทาน ได้สรุปดังนี้ พระพุทธเจ้าตรัสว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ห้วงบุญห้วงกุศลแปดประการนี้ นำความสุขมาให้ ให้อารมณ์เลิศ มีสุขเป็นผล เป็นไปเพื่อสวรรค์ เป็นไปเพื่อสิ่งที่น่าปรารถนา น่าใคร่ น่าพอใจ เพื่อประโยชน์เกื้อกูล เพื่อความสุข ห้วงบุญห้วงกุศลแปดประการนี้เป็นไฉน หนึ่ง ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย อริยสาวกในธรรมวินัยนี้ ถึงพระพุทธเจ้าว่าเป็นที่พึ่ง นี้เป็นห้วงบุญห้วงกุศลประการที่หนึ่ง นำความสุขมาให้ ให้อารมณ์เลิศ มีสุขเป็นผล เป็นไปเพื่อสวรรค์ เป็นไปเพื่อสิ่งที่น่าปรารถนา น่าใคร่ น่าพอใจ เพื่อประโยชน์เกื้อกูล เพื่อความสุข สอง อีกประการหนึ่ง อริยสาวกในธรรมวินัยนี้ ถึงพระธรรมว่าเป็นที่พึ่ง นี้เป็นห้วงบุญห้วงกุศลประการที่สอง นำความสุขมาให้ ให้อารมณ์เลิศ มีสุขเป็นผล เป็นไปเพื่อสวรรค์ เป็นไปเพื่อสิ่งที่น่าปรารถนา น่าใคร่ น่าพอใจ เพื่อประโยชน์เกื้อกูล เพื่อความสุข สาม อีกประการหนึ่ง อริยสาวกในธรรมวินัยนี้ ถึงพระสงฆ์ว่าเป็นที่พึ่ง นี้เป็นห้วงบุญห้วงกุศลประการที่สาม นำความสุขมาให้ ให้อารมณ์เลิศ มีสุขเป็นผล เป็นไปเพื่อสวรรค์ เป็นไปเพื่อสิ่งที่น่าปรารถนา น่าใคร่ น่าพอใจ เพื่อประโยชน์เกื้อกูล เพื่อความสุข ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ทานห้าประการนี้ เป็นมหาทาน อันบัณฑิตพึงรู้ว่าเป็นเลิศ มีมานาน เป็นเชื้อสายแห่งพระอริยะ เป็นของเก่า ไม่กระจัดกระจาย ไม่เคยกระจัดกระจาย อันบัณฑิตไม่รังเกียจอยู่ จักไม่รังเกียจ อันสมณพราหมณ์ผู้เป็นวิญญูชนไม่เกียจ ทานห้าประการเป็นไฉน สี่ ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย อริยสาวกในธรรมวินัยนี้ ละการฆ่าสัตว์ งดเว้นจากการฆ่าสัตว์ ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย อริยสาวกผู้งดเว้นจากการฆ่าสัตว์ ชื่อว่าให้ความไม่มีภัย ความไม่มีเวร ความไม่เบียดเบียนแก่สัตว์ หาประมาณมิได้ ครั้นให้ความไม่มีภัย ความไม่มีเวร ความไม่เบียดเบียนแก่สัตว์ หาประมาณมิได้แล้ว ย่อมเป็นผู้มีส่วนแห่งความไม่มีภัย ความไม่มีเวร ความไม่เบียดเบียนหาประมาณมิได้ ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย นี้เป็นทานประการที่หนึ่ง ที่มาเป็นของมหาทาน บัณฑิตพึงรู้ว่าเป็นเลิศ มีมานาน เป็นเชื้อสายแห่งพระอริยะ เป็นของเก่า ไม่กระจัดกระจาย ไม่เคยกระจัดกระจาย อันบัณฑิตไม่รังเกียจ อันสมณพราหมณ์ผู้เป็นวิญญูชนไม่เกียจ ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย นี้เป็นห้วงบุญห้วงกุศลประการที่สี่ นำความสุขมาให้ ให้อารมณ์เลิศ มีสุขเป็นผล เป็นไปเพื่อสวรรค์ เป็นไปเพื่อสิ่งที่น่าปรารถนา น่าใคร่ น่าพอใจ เพื่อประโยชน์เกื้อกูล เพื่อความสุข ห้า อีกประการหนึ่ง อริยสาวกละจากการลักทรัพย์ งดเว้นจากการลักทรัพย์ ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย อริยสาวกผู้งดเว้นจากการลักทรัพย์ ชื่อว่าให้ความไม่มีภัย ความไม่มีเวร ความไม่เบียดเบียนแก่สัตว์หาประมาณมิได้ ครั้นให้ความไม่มีภัย ความไม่มีเวร ความไม่เบียดเบียนแก่สัตว์ หาประมาณมิได้แล้ว ย่อมเป็นผู้มีส่วนแห่งความไม่มีภัย ความไม่มีเวร ความไม่เบียดเบียน หาประมาณมิได้ ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย นี้เป็นทานประการที่สอง ที่เป็นมหาทาน บัณฑิตพึงรู้ว่าเป็นเลิศ มีมานาน เป็นเชื้อสายแห่งพระอริยะ เป็นของเก่า ไม่กระจัดกระจาย ไม่เคยกระจัดกระจาย อันบัณฑิตไม่รังเกียจ อันสมณพราหมณ์ผู้เป็นวิญญูชนไม่เกียจ ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย นี้เป็นห้วงบุญห้วงกุศล ประการที่ห้า นำความสุขมาให้ ให้อารมณ์เลิศ มีสุขเป็นผล เป็นไปเพื่อสวรรค์ เป็นไปเพื่อสิ่งที่น่าปรารถนา น่าใคร่ น่าพอใจ เพื่อประโยชน์เกื้อกูล เพื่อความสุข หก อีกประการหนึ่ง อริยสาวก ละการประพฤติผิดในกาม งดเว้นจากการประพฤติผิดในกาม ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย อริยสาวกผู้งดเว้นจากการประพฤติผิดในกาม เชื่อว่าให้ความไม่มีภัย ความไม่มีเวร ความไม่เบียดเบียนแก่สัตว์ หาประมาณมิได้ ครั้นให้ความไม่มีภัย ความไม่มีเวร ความไม่เบียดเบียนแก่สัตว์ หาประมาณมิได้แล้ว ย่อมเป็นผู้มีส่วนแห่งความไม่มีภัย ความไม่มีเวร ความไม่เบียดเบียน หาประมาณมิได้ ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย นี้เป็นทานประการที่สาม ที่เป็นมหาทาน บัณฑิตพึงรู้ว่าเป็นเลิศ มีมานาน เป็นเชื้อสายแห่งพระอริยะ เป็นของเก่า ไม่กระจัดกระจาย ไม่เคยกระจัดกระจาย อันบัณฑิตไม่รังเกียจ อันสมณพราหมณ์ผู้เป็นวิญญูชนไม่เกียจ ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย นี้เป็นห้วงบุญห้วงกุศลประการที่หก นำความสุขมาให้ ให้อารมณ์เลิศ มีสุขเป็นผล เป็นไปเพื่อสวรรค์ เป็นไปเพื่อสิ่งที่น่าปรารถนา น่าใคร่ น่าพอใจ เพื่อประโยชน์เกื้อกูล เพื่อความสุข เจ็ด อีกประการหนึ่ง อริยสาวก ละจากการพูดเท็จ งดเว้นจากการพูดเท็จ ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย อริยสาวกผู้งดเว้นจากการพูดเท็จ ชื่อว่าให้ความไม่มีภัย ความไม่มีเวร ความไม่เบียดเบียนแก่สัตว์หาประมาณมิได้ ครั้นให้ความไม่มีภัย ความไม่มีเวร ความไม่เบียดเบียนแก่สัตว์ หาประมาณมิได้แล้ว ย่อมเป็นผู้มีส่วนแห่งความไม่มีภัย ความไม่มีเวร ความไม่เบียดเบียนหาประมาณมิได้ ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย นี้เป็นทานประการที่สี่ ที่เป็นมหาทาน บัณฑิตพึงรู้ว่าเป็นเลิศ มีมานาน เป็นเชื้อสายแห่งพระอริยะ เป็นของเก่า ไม่กระจัดกระจาย ไม่เคยกระจัดกระจาย อันบัณฑิตไม่รังเกียจ อันสมณพราหมณ์ผู้เป็นวิญญูชนไม่เกลียด ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย นี้เป็นห้วงบุญห้วงกุศลประการที่เจ็ด นำความสุขมาให้ ให้อารมณ์เลิศ มีสุขเป็นผล เป็นไปเพื่อสวรรค์ เป็นไปเพื่อสิ่งที่น่าปรารถนา น่าใคร่ น่าพอใจ เพื่อประโยชน์เกื้อกูล เพื่อความสุข แปด อีกประการหนึ่ง อริยสาวกละจากการดื่มน้ำเมา คือสุราเมรัย อันเป็นที่ตั้งแห่งความประมาท งดเว้นจากการดื่มน้ำเมา คือสุราและเมรัย อันเป็นที่ตั้งแห่งความประมาท ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย อริยสาวกผู้งดเว้นจากการดื่มน้ำเมา คือสุราและเมรัย อันเป็นที่ตั้งแห่งความประมาทแล้ว ชื่อว่าให้ความไม่มีภัย ความไม่มีเวร ความไม่เบียดเบียนแก่สัตว์หาประมาณมิได้ ครั้นให้ความไม่มีภัย ความไม่มีเวร ความไม่เบียดเบียนแก่สัตว์หาประมาณมิได้แล้ว ย่อมเป็นผู้มีส่วนแห่งความไม่มีภัย ความไม่มีเวร ความไม่เบียดเบียนหาประมาณมิได้ ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย นี้เป็นทานประการที่ห้า ที่เป็นมหาทาน บัณฑิตพึงรู้ว่าเป็นเลิศ มีมานาน เป็นเชื้อสายแห่งพระอริยะ เป็นของเก่า ไม่กระจัดกระจาย ไม่เคยกระจัดกระจาย อันบัณฑิตไม่รังเกียจ อันสมณพราหมณ์ผู้เป็นวิญญูชนไม่เกียจ ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย นี้เป็นห้วงบุญห้วงกุศลประการที่แปด นำสุขมาให้ ให้อารมณ์เลิศ มีสุขเป็นผล เป็นไปเพื่อสวรรค์ ย่อมเป็นไปเพื่อสิ่งที่น่าปรารถนา น่าใคร่ น่าพอใจ เพื่อประโยชน์เกื้อกูล เพื่อความสุข ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ห้วงบุญห้วงกุศลแปดประการนี้แล นำสุขมาให้ ให้อารมณ์เลิศ มีสุขเป็นผล เป็นไปเพื่อสวรรค์ ย่อมเป็นไปเพื่อสิ่งที่น่าปรารถนา น่าใคร่ น่าพอใจ เพื่อประโยชน์เกื้อกูล เพื่อความสุข เมื่อพระโคดมสัมมาสัมพุทธเจ้าอุบัติขึ้นในโลก พระพุทธเจ้าทรงรับเอาศีลห้านี้เข้ามาในคำสอนของพระองค์ ดังปรากฏในมหานามสูตร ดังนี้